จ่าเงาะขอออกเวรมา entertain ทุกคน
อ่ะขอมาครับขอมา
ไอ้ท่องไว้ในใจนะฮะ
ขอใจนะครับอ้าวถ้าเอาไว้ในใจมันไม่ขอใครจริงแล้วมันมาผู้หญิงข้าผู้ชายแห่งสวยอ้าวครับผมอ้าว
ขอเพลงนะโม
นะโมตาสาภาคะวะโตอ้าว
ตะวันมือลั่นมือลั่น
มือลั่นมือมาลั่นอย่างงี้แล้วเฮ็ดจังซี่แล้วเฮ็ดจังใดอ้าว
นี่ครับผมโดนัทยังมีรูครับผม
เดินนั้นฉันมีรู้เธอเลยมีหูหวังหรือเปล่า
วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 45 มาท่องเอาไว้ในใจไปด้วยกัน
นี่ได้เวลาทำงานท่านยังครับ
ก็ได้เวลาแล้วนะ เอาคุณกลับสนอไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับผมอยากดูการทำหน้าที่ของท่านครับ
โอเค
ได้ครับครับ
เดี๋ยวขอถอดทำงานก่อนนะสวัสดิ์ว่างไหมครับ
มีอะไรครับ
ซื้อเบียร์ให้หน่อย
<laughs>